หัว Mulan
มาค่ะ
พูดก่อนอนุญาตตัดแต้ม
อุ้ย
ลูกใครหนอช่างจ้อจริงๆ
ผอมเกินไปนิด ไม่เหมาะจะเป็นแม่พันธุ์ซะเลย ท่องสุภาษิตสอนหญิงไม่ฟังหน่อยเซ ว่ามา
ทำงานบ้านอย่างสงบเสงี่ยมและ อ่อนน้อมถ่อมตน คิดให้ดีก่อนที่จะลงมือทาน ทำ จะนำมาซึ่งเกียรติและชื่อเสียง เฮ้ย
ตามมาทางนี้ อ้าว การเทน้ำชา เพื่อเอาใจว่าที่สามีในอนาคตของเจ้า เจ้าต้องแสดงให้เห็นถึงความมีศักดิ์ศรี และเป็นกุลสตรี เจ้าต้องทำให้ดูสง่าผ่าเผย
อืมขอโทษค่ะ
แล้วก็หัดสงบปาก
แต่ข้าขอถ้วยชาคืนมาก่อน แป๊บเดียวเอง
หน่อยเจ้าเด็กกระดกกระเด็ก เฮ้ยเฮ้ยฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ โอ้ฮ่าฮ่าโอ้ ว้าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ว้าฮ่าฮ่า
ไปกันได้ดีแน่เลยนะหนู
ดับไฟทีดับไฟข้าดับไฟข้าที เจ้าเด็กไร้มารยาท รูปร่างหน้าตาก็ไปวัดไปวาได้หรอกแต่เจ้าไม่มีวันเชิดชูเกียรติวงศ์ตระกูลได้เป็นอันขาด